โอ้โหไปตั้งอะไรตรงนั้น เดี๋ยวขอตายก่อน โอเคเดี๋ยวมาตั้งนี้นะ นี่มันมีช่องน้ำมีช่องน้ำอยู่นะ โอ้ เก็บเก็บเก็บเออ
คิดว่า
เก็บแล้วนี่ผมเก็บแล้วทุกคน เว้ย โอ้ย
วาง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 
ตั้งนี่ครับยากจังเออได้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  ยัง
ไม่รู้
อ๋อไม่ได้เหรอ เดี๋ยว ทำไงดีวะเนี่ย หาบล็อกหาบล็อก คุณอยู่ข้างในไม่ได้ไปก่อนนะ ได้ปะ โอ้ยโอ้ยเจ็บเฮ้ยเจ็บเดี๋ยวนะ อยากลองทำนะดูนะ เออเดี๋ยว ตายไปก่อนเหรอ เออน่าสนใจนะไปแล้วไปก่อนไปก่อน
ไปถึงก็ไม่ถึง
ไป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  อย่างไหนมันก็ทำไม่ได้แล้วหาวิธีอื่นดีกว่า โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้ย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ แตกช่วยด้วยแตกแน่ อะไรวะน่ะเออ อะไรเดี๋ยวโอ้ย พวกซอมบี้ใต้น้ำหยุด เฮ้ยผมไม่ใช่กัปตันคุณนะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่กัปตันเรือ ไปหากัปตันเรือไป โอ้ยลีลาสมบัติพีชเร็วโน่ทีนี้มีหรอก โอ้ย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  อือ เออ โอ้ยโอ้ยทางนั้นดีกว่าไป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  โอ้ยทางเดิม
ไปดิ
ไปทางนั้นดีกว่าทางนั้นดีกว่าทางนั้นดีกว่า ทางนี้จะมีอะไรสักอย่าง
เฮ้ยหินหิน หิน
กอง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  มีเมล็ดพืช เออ ไปผมขอขุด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 เร็วขุดเร็ว
ไม่ใช่
โอเคโอเค ตังค์ไอ้แป๊บนึงนะ ขอทำอะไรสักอย่าง โอเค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  ของบางผม อือ ได้ปะ มันใช้งานยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว ไปช่วยขุดไม้ดีกว่าขุดไม้ดีกว่า ไม่ได้อะคนไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้การแล้วคนไม่ได้การแล้วแหละ ตัดไม้ก็โคตรนาน โอเคแล้วที เดี๋ยวแป๊บ แตก ตายสักทีเถอะซอมบี้เฮ้ย ไปคุณฆ่าฆ่าซอมบี้ไป สนมนี่เอง เป็นสมุดอะไรวะเนี่ย เพิ่งสังเกต แป๊บนึงนะ โอเค speedrun speedrun
ซอมบี้ของ
โอ้ย
ของ
โอ้ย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 แตกแตกเอื้อ แตกกลางคืนแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอสมุดดูสมุดดิ สมุดอะไรวะเนี่ย ชีวิตการตัวรอดเลยเหรอ แต่อ่านไม่ออก สวยละ ทำไงดีวะคนทำไงดีทำไงดี ทำไงไม่ได้แล้วแหละ โอ้ยเจ็บเอื้อ อืม เดี๋ยวละผมต้องหาอะไรทำแล้ววันนี้ โอเคโอเค ผมลองอะไรสักอย่างนะหวังว่าจะได้นะ เอื้อ ทุกคนอย่าสนใจเลยผม โอเคความจริงผมไม่รู้อะไรเลยสักอย่างนะ เออทำไงดีวะเนี่ยโอเค อ่า อย่า ตรงนี้ก็ไม่รู้วะเนี่ยลืมไปเลย โอ้โหไม่รู้เยอะแยะจังเลย โอ้โห ว่าแล้วไหมมันนู่ดังเลย เมื่อกี้มีควันอะไรขึ้นนะคุณเห็นไหม โอเค ไม่ใช่แล้วดิเฮ้ยเดี๋ยวเออ ไปตั้งอะไรตรงไหนวะเอ้ยมีไฟขอบคุณมากคุณช่วย เฮ้ยเรามีไฟแล้วทุกคน บูบูไปช่วยมาเดี๋ยว ผมไม่จะเป็นมนุษย์ทาสมันใช่ไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หากันหาอะไรกันหาตังค์แล้วกัน โอเค เดี๋ยวลองทำสักครั้งเลยนะเมกี้ ก็ต้องได้แหละ อืม ทุกคนอ่าถ้าผมทำอะไรผิดพลาดผมก็ขอโทษกันเพราะว่า เออประสบการณ์ในเล่น Minecraft ในใต้น้ำมันคือเล่นมาก่อนนะ อาจจะมึนๆนิดนึง อุ้ยเก็บซี ขุด ตั้งตั้งอีกร้อย อ่ะแตก เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนนะทำไมได้เดี๋ยวนะเมื่อกี้คนเห็นผมไหมผมขุดแล้ว ไอ้น้ำมันหายไปเลย มันดูดน้ำใช่ไหมอ่ะ นี่นี่เห็นไหมมันดูดน้ำ แล้วผมตั้งเนี่ย เออ เหมือนเราทำลายน้ำใช่มันใช่ไหมเปล่า เออผมหาวิธีในการ แก้มันยังไงวะเนี่ยฮะขอดูหน่อย อืม อืมทำไงดีวะเนี่ย เออไม่นะบาม ไม่ได้ไม่กี่บล็อกดินหายไปไหน บล็อกดิน